และใน อี พี นี้ครับ หลังจากที่เราขายของบน TikTok Shop ได้แล้ว เราอยากจะเช็คค่าคอมว่าเราได้เท่าไหร่ เราได้ยอดเท่าไหร่ แล้วเราจะถอนเงินยังไง อี พี นี้ผมจะมาบอกครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้าไปในกระเป๋า TikTok Shop เราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดคำว่าเข้าสู่ครับ กดเข้าไปครับ ก็จะเจอหน้าตาร้านของเรานะครับ ข้อมูลวันนี้นะครับสำหรับวันนี้วันเดียวนะ แต่ถ้าเรากดตัวที่เป็นลูกศรตรงนี้ครับ เราก็สามารถดูกี่วันก็ได้นะ เราก็กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับ เราสามารถดูได้ทั้งช่องทาง Affiliate แล้วก็ช่องทางทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่มีหน้าร้านด้วยเราเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ เพื่อให้จะเห็นยอดขายว่าเออทั้งวันเนี่ยเรามียอดขายจากทางร้านเท่าไหร่แล้วก็ Affiliate เท่าไหร่แต่สำหรับแต่สำหรับคนที่เปิดแค่ช่องทาง Affiliate นะครับ ก็เลือกแค่ Affiliate อย่างเดียวก็ได้นะครับผมเลือกวันที่ด้านบนได้เลยนะครับ เราจะดูกี่วันก็ได้นะ ก็กดไปเลยนะครับผม ดูว่าเราไลฟ์ได้กี่ครั้งนะครับ ได้ไลฟ์ได้กี่คนก็ได้นะครับผมตรงนี้ก็ได้นะ สินค้าที่ขายออกเป็นสินค้าตัวไหนก็ขึ้นดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ถ้าเกิดเราจะถอนเงินนะครับ เรามาดูที่แถบเครื่องมือครับ จะเจอคำว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ค่าคอมมิชชั่นของผมก็จะขึ้นอยู่ที่เท่านี้นะ แล้วเราก็กดถอนเงินได้เลยครับผม ลักษณะนี้นะครับ ตรงชื่อ TikTok Shop อะครับที่เราใส่ตั้งแต่แรกครับที่ผมได้เตือนไว้นะครับ ถ้าชื่อไม่ตรงคุณถอนไม่ได้เลยนะ และหลายๆคนก็ยังแก้ไม่ได้นะครับ มันแก้ยังไงแก้ยากมากนะครับผม เราก็ทำชื่อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เพิ่มวิธีการถอนเงินใหม่ครับ อ่า มีการถอนสองแบบนะครับ มีการถอนเข้า True Money Wallet แล้วก็ถอนผ่านธนาคารนะครับ ผมก็จะเลือกถอนผ่านธนาคารไปนะ เขาจะส่ง โอ ที พี มาที่เบอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอ แล้วก็จะกรอกเข้าไปนะครับผม กดถัดไปได้เลยครับ เรียบร้อยครับ เขาก็จะขึ้นชื่อของเรานะครับ แล้วเราก็ใส่ธนาคารที่เราต้องการที่จะให้เขาโอนเงินเข้ามาครับ หมายเลขบัญชีธนาคารครับ อีเมลครับ แล้วก็กดส่งไปได้เลย แค่นี้ครับผม ผมกดถอนทั้งหมดไปเลยเนาะ แล้วก็กดถอนเงินครับ มีค่าบริการ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ ยืนยันเพื่อถอนครับ เรียบร้อยครับ ก็รอเงินเข้าบัญชี อันนี้สำหรับการถอนเงินนะครับ